สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบกับครูกัฟอีกครั้งนะครับ ในเรื่องคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ อย่างที่บอกนะครับโรงเรียนของเรา ยังเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ ต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนนะครับ มีโอกาสค่อนข้างสูงที่เดือนนี้ก็ยังจะยังไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะครับ คิดถึงทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนกลับมาเรียนนะครับ แต่สถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิปวิดีโอของครูกัฟจะสั้นลงนะครับ อาจจะมีไม่เกิน สิบห้า นาทีประมาณนั้นพยายามนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า นาทีประมาณนั้น เพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่เบื่อจนเกินไปนะครับ คลิปวิดีโอจะสั้นลง การบ้านที่ให้จะน้อยลง เรียนก็จะเบาลงนะครับ อาจจะเรียนเช้าชั่วโมงนึง บ่ายชั่วโมงนึง เหลือเช้าแค่สองชั่วโมงเท่านั้น ช่วยกันนะครับ สถานการณ์แบบนี้นะครับ ทุกคนเครียดไปหมด อ่ะ วันนี้นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เรื่องของการคูณเศษส่วน เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องการหารเศษส่วนครูกราฟทบทวนนะครับ บอกแล้ว ถ้าเรียนเรียนตาม ดี แอล ที วี คุณครูต้นทางที่เราเคยเรียนกันประจำในวิชาต่างๆเนี่ย <coughs> เขาจะขึ้นไปที่บวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้วนะครับ บวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้ว แต่ครูกราฟกำลังแยกให้อยู่ บวกลบสอนไปแล้ว ทำตัวส่วนให้เท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันทำไงถึงจะเท่ากัน ใช้วิธีการหาคอรนอนะครับ เมื่อหาคอรนอเสร็จก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากัน ถึงจะบวกลบกันได้ ครูถ้าเจอจำนวนคละบวกลบจำนวนคละล่ะ ไม่ยากก็เพียงแค่แปลงจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกิน เห็นไหมครับ มันก็เป็นเศษส่วนและจากจำนวนคละ ถูกไหมครับ กฎเหล็กของเศษส่วนบอกว่าถ้าคุณจะบวกลบเศษส่วนอะไรต้องเท่ากันก่อน ส่วนต้องเท่ากัน แค่นั้นเองครับ ถูกไหม แล้วก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากัน การคูณเข้าไปก็ต้องคูณทั้งเศษและคูณทั้งส่วน ต่อไปมาเรื่องการคูณ การคูณบอกว่าโห การคูณนี่ง่ายเลย ไม่จำเป็นต้องทำให้ส่วนเท่ากัน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนได้เลยครู ถูกไหมครับ เพียงแต่อะไร เพียงแต่ ให้จับคู่แล้วตัดทอน มันจะง่ายขึ้น วันนี้เราพูดถึงการหารเศษส่วน จุดประสงค์การเรียนรู้ไม่ต้องพูดถึง นักเรียนจะต้องสามารถหารเศษส่วนได้นะครับ วันนี้จะมีสักสองตัวอย่างเรื่องการหารนะครับ เป็นการทบทวนการคูณไปด้วย นะ โอเคนะครับ โอเคนะ อ่ะ มาเริ่มกัน ตัวอย่างแรกวันนี้ หนึ่ง เศษสามส่วนสี่ เอ่อ ผมก็ขอโทษนะครับ จำนวนคละยังขอเป็น อันที่สอง อยากไม่อยากให้ ไม่อยากให้หารเลย เดี๋ยวนะ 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 ชื่อ ง่ายหน่อยอ่ะ ดูครับ เศษยี่สิบห้า ส่วนสาม หารด้วย เศษสี่ส่วนสาม บอกได้เลยครับวิธีคิดหรือวิธีทำในการหารเศษส่วนเนี่ยถ้าใครที่ตั้งใจเรียนเมื่อตอนป .ห้า เนี่ยโคตรง่ายง่ายโคตรกล่าวไว้ว่าอะไรครับถ้าใครจำได้การหารเศษส่วนคือเขียนตัวตั้งไว้เหมือนเดิม ให้เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายอะไรลูกให้เป็นเครื่องหมายคูณแล้วทำไมครับ แล้วทำไมครับตัวหารเนี่ยหารด้วยอะไรเนี่ยเศษสี่ส่วนสามเนี่ยให้กับ เศษเป็น ส่วนให้กับส่วนเป็น เศษ นี่ครับ ไม่ยากเลยถูกไหมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษจากเศษสี่ส่วนสามก็กลายเป็นเศษ สามส่วนสี่ไงครูถูกไหมครับแล้วเศษส่วนเห็นไหมมันกลับมาเป็นอะไรลูกมันกลับมาเป็นเรื่องอะไรมันกลับมาเป็นเรื่องการคูณเพราะฉะนั้นการคูณก็คือนำตัวเศษคูณกับ ตัวเศษนำตัวส่วนคูณกับตัวส่วนความจริงคูณและจบครับแล้วเราก็มาตัดทอนที่หลังก็ได้แต่ครูกราฟสอนเทคนิคไปว่าให้ทำไมครับให้ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำซะเลย นะครับจับคู่ครับคู่แรกครับยี่สิบห้ากับสามมีไหมครับ มีไหมลูกไม่มีครับครูไม่มีจบครับผ่านครับยี่สิบห้ากับสี่มีไหมครับ สูตรคูณไม่อะไรเจอทั้งยี่สิบห้ากับสี่ไม่มีครับครูคู่ต่อไปครับสามกับสามหน้าตาเหมือนกันแสดงว่าแม่นั้นแหละครับตัดได้ครูเพราะฉะนั้นเจอสามกับสามแม่อะไรแม่สามครูสาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม จับคู่ใหม่ครับครูยี่สิบห้ากับหนึ่ง ยี่สิบห้ากับสี่ไม่มีครับหนึ่งกับหนึ่งก็ไม่มีครับครูหนึ่งกับสี่ก็ไม่มีครับเพราะฉะนั้นเหลืออะไรครับ เพราะฉะนั้นเหลืออะไรครับ เพราะฉะนั้นเหลือแค่ยี่สิบห้าคูณกับ หนึ่งครับครูแล้วก็หนึ่งคูณกับสี่ครับครูไม่มีการตัดทอนได้แล้วครับคูณได้เลยเพราะฉะนั้นคำตอบเศษก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนยี่สิบห้าคูณหนึ่งกลายเป็น ยี่สิบห้าครับครู หนึ่งคูณสี่กลายเป็นสี่ครับครูครูครับตอบได้แล้วครับได้คำตอบแล้ว เป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ยังไม่ที่สุดเพราะที่เศษเศษยี่สิบห้าส่วนสี่เป็นเศษอะไรครับเศษส่วนเกินเราต้องการทำให้เศษส่วนเกิน ของเราเนี่ยนะครับเป็นจำนวนคะเพื่อตอบให้คำตอบเป็นคำตอบที่ถูกที่สุดเราก็เอายี่สิบห้าตั้ง เอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนคือสี่ ศูนย์นะครับขอโทษสี่และยี่สิบห้าใกล้เคียงสุดสี่ หก ยี่สิบสี่ครับครูลบแล้วเหลือเศษหนึ่งครับครู จบแล้วครับคำตอบข้อนี้ของเราคืออะไรลูก หกเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นคำตอบ โอเคเก็ต โอเคเคลียร์ โอเคนะ เคลียร์นะ โอเคไหมโอเคนะโอเค เมื่อโอเคเคลียร์ขออีก หนึ่งตัวอย่าง วันนี้ขอสองตัวอย่าง เริ่มขอเยอะนะครูครับเริ่มขอเยอะโอเค ต้องมีบ้างนะครับนักเรียนต้องมีบ้าง อีกหนึ่งตัวอย่าง สองเศษหนึ่งส่วนสาม หารสี่เศษหนึ่งส่วนสองคืออะไรขึ้นครับเจออะไรนะครับเนี่ย เจอจำนวนคละเจอจำนวนครั้งเนี่ยไม่ต้องตกใจครับก็แค่แปลงจำนวนคละให้เป็นเศษ เศษเศษเกินนะครับวันนี้จะไม่เขียนให้ดูละให้นักเรียนลองตอบครับสองเศษหนึ่งส่วนสามเอาอะไรไปคูณอะไรครับเอา สามไปคูณสองเป็นติ๊กตอกติ๊กตอกหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดต้องเริ่มแปลงให้ได้แล้วนะครับกลายเป็นเศษเจ็ดส่วนสามหารด้วยอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแปลงครับเศษเกินให้เป็นจำนวนคละช่วยกันคิดครับ เสียเวลาช่วยกันคิดหน่อยสอง สี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับครูเศษเก้าส่วน ส่วนสองครับครู จบนะครับ จบนะ โอเคมาดูต่อครับ ครูเจอเครื่องหมายหารทำไงดีครูเพิ่งสอนไปเมื่อคาบที่แล้วเอ้ยเมื่อตัวอย่างที่แล้วตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณแล้วกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ ถูกไหมครับ โอเคต่อเอาเศษคูณเศษไงครูแล้วก็เอาส่วนคูณส่วนไงครู ถูกไหมครับ ครูแล้วทำไงต่อดีครูกราฟสอนให้จับคู่ครับ เจ็ดกับสามมีไหมครับสูตรคูณแม่อะไรไม่มีครับครูโอเคเจ็ดกับเก้าสูตรคูณแม่อะไรไม่มีครับครูสองกับสามไม่มีครับครูสองกับเก้าไม่มีครับครูครูไม่มีเลยไม่มีก็คือไม่มีครับคูณเลยครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเจ็ด สอง สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ครูตัดทอนไม่ได้แล้วอะเพราะว่าท่อสูตรคูณแม่อะไรก็ไม่เจอหรอกทั้งสิบสี่ทั้งยี่สิบเจ็ด ครับนักเรียนครับไม่เจอก็คือไม่เจอครับนักเรียนก็สามารถที่จะทำไมครับตอบได้เลยครับมันหาไม่ได้มันต่ำแล้วมันไม่ได้เป็นเศษเกินตอบแค่นี้ครับ แค่นั้น นะครับ โอเคนะ นะครับเห็นไหมการหาเศษส่วนทำไมครับสรุปซะหน่อยยากหรือไม่ยากไม่ยากเลยเพียงแต่เราต้องทำไมครับ เราต้องดูให้เป็นจากเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณแล้วข้างหลังกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษถูกไหมครับเจอจำนวนคละเหมือนกับการคูณเลยคล้ายๆการบวกเลยเราเจอจำนวนคละเมื่อไหร่เราแปลงให้เป็นเศษเกินซะเลยนะครับมันก็จะง่ายขึ้น ไม่มีอะไรยากสำหรับพวกเรา ถูกไหม กลับไปเพื่อ ทบทวนได้ถูกไหม ดูได้ถูกไหมครับ ไหม ไหมครับเนี่ย เจอเครื่องหมายหารเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนไปเป็นเศษหลังจากนั้นมันก็เข้าแก๊ปเดิมเลยล็อกเลยการคูณก็คือการคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเพิ่มเติมคือครูกัฟบอกว่าให้ทำอะไร ให้ ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยวิธีการจับคู่ เมื่อจับคู่เสร็จแล้วหมดแล้วไม่มีแล้วคูณซะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแต่ถ้ามันเป็นคำตอบที่เป็นเศษเกินอยู่แสดงว่า มันเป็นจำนวนคละได้ก็แปลงซะแล้วก็ดูเศษส่วนเนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วจะต่ำได้ก็ต่อเมื่อเราไม่สามารถหารได้แล้วถูกไหมครับ โอเคนะ โอเคนะครับวันนี้พอแค่นี้นะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ